ฟังเจ้านางฟังดีๆบัดทีเนี่ย มื้อนี้แมว คนละตกอกตกใจน้องกล้องตั้งซักลากอยู่นี่แหละแม่เอ้ย
เอาอย่าไปเหลียวน้ำกล้อง
อืม อามาเทศจะสลักข้ามมื้อนี้หลังน้ำท่วมหลังพายุเข้ามาอีแม่มื้อนี้โอกาสดีเนาะเอา
ภาพบ้านนอก
บอกว่าหลายใหญ่ห่างไปฟังฟังดูเจ้านั่นบัดทีนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จังหวันจอมบทเริ่มประเดิมเสียงอีสานพางฝากคำก่อนบอนเมืองพะเดียงเล เทศนา แม่ใหญ่เอ้ยน้ำฝนหยาดจากท้องฟ้าชะลุมลาดลงดิน ธรณินโลกไก่กะซุ่มเลืองดอกผิวเพื่อน สัตว์อยู่พื้นภูมิไตมนุษย์ใสซอยซื่นพึกษาชาติละดาดพื้นขจีนดวงเจ้าปงเขียวแสงพระธรรมศาสตร์เกี่ยวกำปวงแผ่นดำพื้นไต ไปผู้ลิงเห็นธรรมจำอุลาสดชื่นคือจังพื้นผมห้องบรรลุกาโลกลุ่มนะซุ่มเสมอด้วยน้ำบันฝนย้อยหยาดลง มือนี้เด้อพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้เพิ่นได้เป็นอ่องได้ตั้งแต่งสินทานก็กิจการกองบุญให้เกิดคุณนุนช่วยฉันก็ดีใจด้วย โมทนาให้สมมาตรญาติพี่น้องทุกทวนนาก็คือดามดอกดังกลาง เจตนาทุกท่านนั้นบ่พันแปรดอกแปรปวนโน พ่อใหญ่แม่ใหญ่หวนลำพึงลำลึกตอมพระธรรมเสมอนา จังได้มูลเอาขามเทศนาดอกไผ่พลสดที่ผลเกิดแล้วคุณแก้วแก่นพระธรรม สัมภาลสังธรรมลสุขินาติรถพระธรรมนั้นเลิศลามยิ่งกว่ารถทั้งปวง ดวงหทัยภูมิแสงเลิศวิไลใสเมาคอยสาธาเจ้ามนุษย์ใสซอยเสื่อน ฟังบทก่อนภาคพื้นฉันสิเว้า ก้าวทะเลงสถาน โอ้ยน้อง บัดนี้ เออจังว่ามานุบหน่อยก้อยพาคำทะแลงแปลงสุนทรวูหานต่อเมียคิงไข่เขียมเอาสร้างเสียเป็นที่ตั้งเอาความจริงเป็นเนื้อตอนเอาความแน่ความนอนสัตว์จังวิเป็นฟูกเนียมผู้เพื่อนแห่แม่นลอง แม่นว่าแสนลมปากหรือว่าลอยมื่นห้องแต่ถ้าขานความสาดเป็นนามบัดติดตนแม่นบุญไปกะเสียลิ้น เอาสัตย์ศีลเป็นคำมันเอาความจริงเป็นคำกล่าวเพชรล่างสามพิกแว สัญญาให้ แม่ พระคุณ แม่เอ้ยแม่เจ้าอย่าวนขอให้อุ่นกายใจมาให้ลูกนี้ยังบ่ทันตายแม่อย่าแปรหวนคิดว่าสิวางให้มังเวียน ลวงไล่สิ้นสัญญาไว้ในหัวใจบ่ลืมลายแม่นว่าลูกนี่สิตายหากวิญญาณซอยแม่ได้ ยังสิสวนดอกพำเพียง ตราบใดลูกยังบ่เมียนบ่ยอมเปลี่ยนกะใจมังขอวางตัวเป็นพุ่มเพื่อนแห่แม่ห้องร้องเท่า ยามกินปลากินข้าวถ้วยได้อ้อถ้วยได้ปนบ่ให้ยากแม่ตูนลูกสิเป็นผู้ป้อนอย่าเครื่องอ่อนให้เกาเสียนเด้อแม่เด้อ เห็นเบิ่งดูแม่เลี้ยงลูกตั้งแต่เกียแสนลำบากจังเพียงใด หมดยุงให้บ่ให้ตอมก้อมถนอมนอนตุ่ม เอากายคุ้มแทนพามหนาวกายาบ่ไหววันลูกขอตั้งปณิธาน ในหัวใจอย่างแน่วแน่บ่แวเวิงหลีกหนี บ่ให้คนได้กล่าวเขียว่าเลี้ยงแม่บ่เป็นธรรม สิขอกำบ่วางมือนอกจากตายสิพลันลาง ทางใดเป็นหลุมสร้างอีกน้ำต่อบ่ขอยังสิขอเดินตามทางมาตูคุณเสียนเมืองให้ถึงมองดอกบนไม้นะลูกบ่หวังโหดลาย ย้ำพุ่มแทนแม่นได้เมียมานอนซ้อนบ่ลายลืมมันดาเจ้า แม่เอ้ยเมียเมียอย่าเหงาเมียอย่าเศร้าให้เบาใจได้ทุกสิ่ง ขอเป็นหลักให้แม่หญิงขอเป็นห่มให้แม่กลางได้บังหอนแดดฝน โอ้ยแม่นสิทุกข์ยากร้อนหรือลำบากจนตาดอนบ่ได้นอนเป็นปีเปียสิพำเพียรมันดาแก้ว ยากปานใดก็ตามแล้วขันอาสาสิเลี้ยงมามมีแม่เอ้ยมาตามปีตูอุปทานังคือภาษีที่เก่าแอนางปราณเพิ่นเตือนสอน ฝากมวลบุตรเป็นความคิดพ่อแม่เฮาคือผมฟาม ไผนินทาพ่อแม่เลี้ยงหรือว่าไผทำลายพระพรหมแก้วสองท่าน เป็นเสมือนล่างพลานสองพระพรหมเทพฟานไปน้ำบ่จะลืน แม่เอ้ยแม่เว้าไปหลายประเทศเยือนขอคุณแม่อย่าเหงาหอย ขอให้ทนุต้องเป็นจริงดังก้าวจะบ่มีเบี้ยว แม่คนเดียวขันลูกทำบกพร่องบ่ตรองตามดังเจ้าว่าสิเอิ้นลูกว่ามาหากะเชิญเจ้าว่าได้ อย่าไป หอน ให้อ่อนใจนั่นละน้ำ อีแม่ โอ้ยน้อง จังสันละแม่เอ้ยแม่อย่าเหงาแม่อย่าเศร้าให้เบาใจได้ทุกสิ่งขอเป็นหลักให้แม่อิงขอเป็นห่มให้แม่กังได้บ้างห่อนแดดฝนจังสันละแม่นางเบิ่งเหลียวเบิ่งหน้าเจ้ายากยากมื้อนี้อีแม่เป็นแถวเป็นจังไดแม่เอ้ยฟังลูกเว้าลูกว่าฟังลูกให้คำมั่นสัญญาและจังสี่ดีอกดีใจซื่นใจขึ้นบ่แม่
เออคันจะเว่าจังสันเมกะซึนส้มบานคำเอ้ยเมที่เศร้าบ่หวนคิด สิบ่จ๋าคำนี้เอาคันเจ้าให้คำมันสัญญาจังสั้นแล้วเมกะสิเศร้าเว้าเศร้าจ๋าเศร้าบอนที่เว้าปากเศร้าเว้าล่ะดีใจแล้วละ
เออ เอาเศร้าใส่แม่เอ้ยเศร้ากลุ่มเศร้าคิดซะผมเบาเลยให้สวงโอกสวงใจบ่ต้องคิดได้แล้วลูกชายของแม่ผู้นี้เป็นคนดีเสมอต้นเสมอไปแม่เอาแม่เว้าแล้วเขารับเขานอนซะเด้อแม่เด้อเด้อแล้วเด้อแม่เด้อ
เออกะสิเขานอนอยู่ดอกคำเอ้ยเมื่อผู้เป็นมารดาได้ฝากฝีฝากไข่กับลูกชายของตนแล้ว ดูทั้งสองแม่ลูกก็มีความสุขไม่ทุกข์เลยก็มีการะครั้งนั้น
โสมานโวฝ่ายว่านายมานพผู้ทำหน้าที่เลี้ยงมารดาครั้นอยู่ต่อมาเขาคิดอยากได้ภรรยาเขาจึงได้ออกแสวงหาหญิงงามในหมู่บ้านและก็ได้ไปถูกอกถูกใจกับหญิงงามนางหนึ่งเธอชื่อว่ากนิกาเป็นลูกกำพร้าพ่อแม่ตายจากเอกทิวสังครั้นอยู่มาณวันหนึ่งนายมานพจึงไปยังบ้านของหญิงสาวกนิกาเพื่อจะพูดกับเธอถ้าหากได้โอกาสแล้วก็จะเสนอตัวเป็นคนรักของนางก็มีนากาละครั้งนั้น
บัดนี้อาตมาภาพจะได้ดำเนินหน้าที่ของหญิงสาวที่ชื่อกนิกาดังใจความว่าสาปนกนิกาฝ่ายว่ากนิกาสาวสีเมื่อเห็นมามนบหนุ่มมาสู่บ้านของตนเช่นนั้นก็รีบพันถามออกไปว่าเป็นจังใดน้ออายมานพสิบปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นไก่มาจากเทือเห็นแต่ไปคุมเหนือบ่เห็นมาคุมไตบ่เดียวนี้มาต่างแห้งแท้แม่กนิกาฟันไปหรือว่าจังใดอายมานพ
โอ้ยอย่าบอกโพดบอกพ่อสักนิกาเฮ้ยสิฟันไปจังไดล่ะเอ้ยอานั้นไปคุมเหนือก็ไปเล่นแต่น้ำปลาส่วนว่าไปคุมกลางก็ไปเล่นแต่น้ำหมูตัวล่ะเอ้ยมือนี้ไอแวะมาทั้งคุมไตทั้งหัวใจว่าประสงค์อยากได้แฟนเลยสู่ห้าเทบุญทรงอยู่เพราะได้ยื้อย่องยำเสนิกันนิกาเดี๋ยวนี้
โอ้หมายความว่ามายื้อยองยามมาเล่นน้ำกนิกาซื่อๆดอกว่าสันติอายมโนบ
ก็มีความในอกในใจอยู่ล่ะเอ้ยไอ้ได้ยินแต่เขาเว้าเขาซาว่าสาวคุมไต้พี่ทั้งพี่ตบานมีมันคือผู้จบผู้งามเทศนดอก
โอ้โหเขาซามาว่าสันติ
เออมื้อนี้โอกาสดีๆ เออซามาว่าจังสันว่าผู้จบผู้งามหลายสันดอกไอ้ก็เลยมาย่องมายามเบิงมาเที่ยวเบิงมาเล่าเบิงสันดอกล่ะ
มาเราเบิ่งเราเป็นจังใดล่ะคุณพี่
เออขันมาเห็นอย่างสี่ก็โอ้ยกันเนกาเอ้ยคำเขาเจ้าเว้าเขาซาว่าผู้จบผู้งามก็หากแม่นความจริงบ่แม่นความเกินเหตุเกินเลยมาพอผู้จบผู้งามงามน้องล่ะพะนะว่ามาพ่อผู้สาวผู้งามแล้วจังสี่ไอ้ก็เลยอยากสอยอยากถามความในอกในใจของเจ้าแน่สันดอก
ความในอกในใจประการใดล่ะค่ะคุณพี่
เออคือว่าผู้ดีจังเจ้าผู้งามจังเจ้านี่ท่านมีไก่ผูแล่นหลอดตารางจังเถื่อไปสันนี้เดี๋ยวนี้
โอ้หมายความว่ามีไก่โผแลนลอดตารางเฮียนจากเทียไปว่าสันทอง
เออมีไป
คุณพี่เอ้ยขนาดหมาน้อยตัวนึงก็ยังบ่แลนผ่านอยู่พี่
มันเป็นอย่าง
ตั้งแต่ผู้สอนล่อนไส้กายไปกายมากก็ยังบ่เข้ามาหัวเฮือนของกนิกาดอกจากเทียเสด็จเดี๋ยวนี้พี่
บ่มาจากเถื่อติ
บ่มาจากเทีย
โอ้ยคือว่าจังสี่ดอกหลากันนิกาเอ้ยขันเว้าไปแล้วมันก็สิไล่เนาะอ้ายมื้อนี้มามีจุดประสงค์ตัวหลากันนิกา
เอาจุดประสงค์ประการใดล่ะคุณพี่
เอาว่าอยากยับสวนหม่อนมาซ่อนสวนมีว่าอยากยับสวนหมักมีมาซ่อนหมักขนุนสนดอกคนผู้จบผู้งามจังเจ้าเนี่ยถามตรงๆรถว่าล่ะเนาะบ่ต้องอ้อมค้อมดอก
จ้าถามตรงๆโลดคุณพี่
เอา คันผู้จบผู้งามจังเจ้าผู้ไข่จังเจ้าท่านมีสู่มีแฟนไปมีผู้จับผู้จองไปหัวใจสีห้องมีผู้หมั่นผู้หมายไปเสียนี่เดี๋ยวเนี้ย
คุณพี่เอ้ย ผู้สอนล่อนไส้นั่นบ่ได้กายเขามาเฮือนกนิกาดอกจากเทียเพิ่งมีอายมาโนบนี่ล่ะเพียงคนเดียว
เป็นผู้แรกทีเนี่ย
จ้า ผู้แรกสนิพี่
มาสร้างเว้าให้ดีอกดีใจคักแน่ปานนั้นแท้
อันหมายความว่าว่าจังเว้าจำได้เรื่องอันใดก่อคุณพี่
อันยัง อันจังสี่แม่ล่ะอันเพิ่นว่าอันตำราโบราณเพิ่นว่าเนาะ
จ้า
อันต้นไม้ใหญ่บ่มีผีสาวผู้ดีบ่มีสู่ธรณีสิอกแตกตายแล้วผีตายแหกเปิดไก่ต้มผู้ใด แล้วสีเสื้อค้ำคันผู้จบผู้งามจังเจ้าผู้คองจังเจ้านี่มาว่าบ่มีสู่มีแฟนบ่มีคนมาจีบจักเทื่ออ้ายก็บ่อยากเสือบ่ได้ยันตัวยันต้มจะได้ในล่ะแล้วเนี่ย
เอาสิตัวสิต้มได้จังใดเดี๋ยวนี้คุณพี่
โสดแท้ๆนี่ล่ะว่าติ
อากาโสดแท้แน่นอนนี่ละเนาะ
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะว่าติ
จ้า
เอาล่ะเอ้ยคันจะว่าจังสันเจ้ายืนยันว่าจังสันโสดแท้แน่นอนบ่มีผู้จับผู้จองบ่มีผู้หมั่นผู้ให้ฟังความในอกในใจอ้ายสิเว้าสิฟังเด้อล่ะเด้อ
โอ้หมายความว่าไอ้มาโนมีความในอกในใจสิเว้าสู่กนิกาฟังว่าสันติคุณพี่
โอ้ยก็มีตัวเนาะ ก็สิหอบมาโลนลงหม่องนี่แล้วมื้อเนี่ยความในอกในใจเต็มร้อยก็ได้ฟังอ้ายสิเว้าสู่ฟัง
จ้าเว้ามาให้กนิกาฟังโลดค่ะคุณพี่
บัดนี้ เออพ่อดาวเผยแสงจันทร์ดวงจันทราเผยแสงตอมขอบไข่ทำในโลกใต้โบราณอ่างฝากฟัง บ่าวและสาวโลกต่างให้เป็นคู่แต่ใด มา ดวงจันทรามีสีขาวไฟดาวกะเพราแกง นางมาแทงหามองบอกเถิงท้องหอนละเอียนเสียดบ่แถมปูนบ่แต้มหรือสีหูดอกคอมแดง ว่าแล้วเผยโอดแจงแปลงวานกะทามักแช่วูหันในเชิงลักพวงสมัครกับนางน้อง เจ้าผู้ท้องสีสอยกันนิกาผิวเปลือกไข่พี่ขอเผยความในกาคิดใจอย่าเขียดแขนหาแทนปัน เขียดกาย เดี๋ยวนี้ทางฝ่ายหัวใจวางเอกากิจขานคู่เชยชมคิดแข่งประสงค์อยากมีคู่ ขันหนูเปียงทางแห่แมวมักดำสีของเจียวหนูบ่เปียงทางเที่ยวทางส่วนแมวก็ต้องแย่จังมาแก่นดอกข้าวเคียงนะว่าแต่เจ้านั้นเตียงไอ้สิยังกะบุงตาขันนางไข่ทอยาสิเล่นตำตองกล้วย ขันแม่นเจ้าเป็นน้องไอ้สิขอเป็นหวยขันแม่นเจ้าเป็นบัว ไอ้สิขอเป็นน้ำแองนะขันนางหักนางเพียงไอ้สิขันเขาอยู่สอนนอคนทอมมาเก้าอุ้ม ยันแต่เจ้าพักสมบ่จุ่มใจกำพังสาบยันแต่เจ้าผู้อาบน้ำบ่เลอายผู้เกือกตุ้ม เจ้าผู้พวนดอกอ้อมพี่ขอเดมือเดียสิเสียมเป็ดเสียมวมจากกี่ตัวสิหาไว้ ขอใส่ใส่ตันหูทางปากข้าวนางประสงค์ลามขออาบน้ำห่วมหวยขอกินกล้วยดอกความวิ่ง กันนิกา โอ้ยอายอยากได้เจ้านี่ ไปซอยบึงพุ่มแทน เอาไป